นี่ไงเสียง เสียงเสียงก่อนเลยอ่ะหัวเราะสวัสดีครับ
จะจัดเค้กรอ happy birthday หนุ่มน้อยอ่ะ
คนเยอะมากเลยเนาะ
ครับ
แม่
ดี
ตรงไหนดี
ตัวนี้ก็ได้ครับใกล้ๆง่ายๆสวัสดีครับ <laughs> ว่าจะถามอยู่พอดี
ผู้ผู้ประสบภัย
<laughs> กล่าวว่ามาช่วยวิทย์น้ำนะเนี่ย
เออ
ดีจัง
อันนี้เป็นกาแฟนะเนี่ย
อันนี้ตามกระแสเลยดูไบ
ใช่แต่ว่าตัวกรอบๆจะไม่เหมือนกันนิดนึงค่ะถ้าที่เขาฮิตกันจะเป็นเส้นๆแต่ของเราจะเป็นแผ่นๆ
อ๋อใช่ที่ดู
คล้ายๆกัน
เอ๋ไงล่ะ ไงคุณยุ
มา happy birthday ที่บ้านนา
Happy birthday to you ขอบคุณพี่แจมด้วยนะพี่แจมเลยตั้งใจเอาให้เลย ขอบคุณครับ เต็มที่เลยครับเอาเลยครับ
เอ้าไม่ต้องเป่าแล้วลง
ประลมเป่าอ้าวอธิษฐานแล้วเป่าลูก เออ
นี่แหละโคตรเก๋เลยอ่ะมาเที่ยวด้วยมา happy birthday ด้วย
เดินทัวร์เดินทัวร์ อิ่มไหม
อิ่มมากๆวันนี้เราจะมาสำรวจ
ๆหวานไหม ตีท้ายครัวนี่ตีท้ายบ้าน
เออเดินนำไปก่อนเลยปกติมานะครับทางซ้ายครับมันต้องเป็นอะไรนะแอนอะไรนะสวนดอกไม้ใช่ไหม
อืม
มันไม่ใช่
นี่ไง เป็นเบอร์เป็นบ่อปลาไปแล้ว
เออโอ้ย
ไอเฮียเดิน
ขนาดต้นสักยังตายเลยอ่ะ
ฮะอ๋อ อืม
อาคุณถึงแล้วครับกับเซน
เรือลงเรือ
ขึ้นมาก็ได้ ถูกไหม จากข้าวยุมาเร็วคุณต้องผ่านนะ
องุ่นแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไป
ใช่หมักเม่า
อ๋อ
หมักเม่าเอาไปทำน้ำในหนึ่ง
น้ำหมักเม่า
เออในน้ำในในเมนูน้ำก็มี
อืมน้ำหมักเม่า
ชื่อหมักเม่า
เออหมักเม่าไง
ไม่เคยได้ยินเลย
ทำไมมันจะออกเฟื่อนๆเปรี้ยว
วิตามินซีสูงมาก
ผมสลวยสวยเก๋ไม่เห็นมันดำเข้ม
เอาไหมทำไม
อุ้ยสะดุด ผมแข็งนะเป็นต้องลงครีมนวดหน่อย
เออ
จะได้นิ่ม
แต่ตัวนี้ใหญ่มาก
ๆเออ
มันท้องหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
เราจะไปเดิน ดูว่ามีอะไรขายแต่ตลาดที่นี่ใหญ่จริง ตรงนี้ก็มีของเยอะเลย
อืม นี่นี่แตงโมปั่นเป็นลูกๆเลย
อืม
ไปดิ ย่างแผ่นโย รูปที่ถ่ายอ่ะ
ให้ปลาให้ปลาไปเลย
บอกอิ่มแล้วอิ่มแล้ว สามสหายเหลือสองสหาย กว่าจะเปิดกล้องมาสองสหายแล้วครับ
เวียดนามอ่ะใส่พวกหมูยอแล้วก็กุนเชียง
เหรอ เอาไม่ใช่เป็นพวกไอ้
อันนี้อันนี้แป้งมันครัวซองแตกต่างที่แป้งอันนี้น่าจะเป็นแป้งขนมปังฝรั่งเศส
พายเหรอ อ๋อ เออ
อืม
แล้วเนี่ย
นี่มันกุนเชียงกับหมูยอ
อ่อนกลางแล้วนะ
นี่แป้งกรอบๆอ่ะเป็นแป้งอะไรแป้งพายเหรอ
งางให้หน่อยเออ
อืม
อ๋อแป้งโรตี
แป้งแป้งแป้งโรตี
งัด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 
เดียว
นี่ก็นัวหอม
เอาชิ้นแรกสิ โอ้ยขนมปังอุ่นๆเลยว่ะ อุ่นๆเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเขามีรอยบังรอยเราไม่ไม่บังโอ้ยร้อนอ่ะ ไม่เป็นไรไข่กระทะ
ไข่กระทะ
อันนี้เป็นอะไร
ไข่กระทะฮอยอัน
ร้านเนี้ย
อันนี้เป็นสตูซี่โครง
เออสตูซี่โครง
เอามีซอสมา
อันนี้ไข่กระทะหอยอัน ใส่พริกไทยใส่พริกไทย
อื้อหือเอาหัวหอมออกเหลือเรื่องเอามะเขือเทศออกไหมเนี่ยนี่
ของเราคือ เอ่อวัดบ้านตาด เราจะมาสักการะหลวงตามหาบัวนะครับ บอกว่าทางหินไงบอกว่าเดินเป็นทางหินไป ไอ้สัก โอ้ไม่ได้ขัดด้วย เมื่อกี้ยังบอกว่าอยากจะเลี้ยงอยู่เลย
ก็อยากเลี้ยง
บอก บอกกลัวเราก็ลอกคาบรองเท้าจะไปกลัวมันทำไม
ก็เดี๋ยวมันคาบ
จะคาบรองเท้าได้ยังไงก่อน
อุ้ยกระรอกแพะเหรอ
อุ้ยลื่นปื๊ดเลย
กระรอกแพะน้อย
ลื่นมาก
เนี่ยหาวัดอย่างเงี้ยยากมากเลยนะ ด้วยความสับเพร่านะครับเราไม่ได้เช็คตารางมาก่อน นี่อาคารพิพิธภัณฑ์ลงตรงนี้ แล้วก็อยู่ใต้นี้
ใต้ไหนใต้ฐานเนี่ยเหรอ
เอ่อใต้ฐานเนี่ยนะเขาบอกว่าอยู่ซ้ายและขวาเป็นพิพิธภัณฑ์
แม่นาง
จุดแวะที่สามร้านมิชลิน ข้าวเปียก
เป็นแป้งนึ่งข้างหน้าข้างล่างมั้งแล้วก็แล้วก็โรยเครื่อง
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
มันมันเป็นมันเป็นหมูหยองเขาเขียนว่าเป็นหมูหยอง
ต้องกินพร้อมกัน
เป็นแคบหมู
แล้วก็แคบหมู
อืม ต้องกินพร้อมกันลูก โห
โอ้น่ากิน เหมือนผัดไทย
เหมือนผัดไทยเลยอ่ะ
เออเหมือนผัดไทยเลยอะ
ไอติม ดันทำถนน ใช่ร้านนี้ไหมหนมนมสด
ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอนี่ไงบ้านไอติมอ๋อ เออ
จะจะติมรสอะไรมีกะทิชาไทยเผือกทุเรียนช็อกโกแลต ใส่อะไรคนหรือว่า
ละ ตอนนี้เรามาตลาดท่าเสด็จนะ ตอนนี้ดูหน้าคนเพิ่งตื่นจ๊ะเอ ห้องอาหาร อืม
ทานอาหารทานกาแฟด้านในก่อนได้นะคะ
เห็นไหมที่มันเป็นเงาดำๆน่ะอยู่
อ่ะ ไหนไหนลูกเออตอนนี้เราอยู่ตรงพระธาตุกลางน้ำแม่น้ำโขง เนอะ
ใช่ไหม
ถ่ายให้หน่อยตัวยุถ่ายรูปรูปให้มาแต่เรามองไม่เห็น <laughs> น้ำเยอะ
ไม่เห็น
ตอนนี้เราเอาพระธาตุจำลองไปก่อน พระธาตุล่าหนอง ล้า ล้าหรือล่า ล้า
ขึ้นไหม
ลดแล้วพลัง
คนนี้แฮปปี้จังเลย พระบรมสารีริกธาตุสองฝั่งแม่น้ำโขง อ่านเองแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจอ่าน
อะไรเลย มันก็ยังอยู่ได้
มาถึงร้านแล้ว
โอ้โห พนักงานเยอะมากเอาไปดิ
มา
ครับ เออมีกับข้าวอย่างอื่นด้วย เออ
สะอาดน่าอยู่มาก
อันนี้เราเกิดสงครามอยู่บนโต๊ะนะครับ
ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
การการสู้รบอยู่บนโต๊ะ กระจัดกระจัดกระจายกระจุยเละเต็มไปหมดเลย <laughs> อร่อยครับดี โอ้ มันมีกี่ชุดอะ
มีสามชุด มีเล็กใหญ่แล้วก็พรีเมียม
ชุดเจ อืม ไขมันทั้งชั้น เหมือนขาหมูเยอรมันเลยอ่ะ
อืม
เหมือนขาหมูเยอรมันขาหมูเยอรมันคือรสชาติอย่างนี้เลย
ชอบ
โอ้โหตาย มีอะไรคล้ายๆมัสมั่นด้วยอ่ะ น่ากิน
สตูไก่
เออเอาสตู
สตูซี่โครง
ลูกสาวยังไม่ตื่นเลย แต่ไข่กระทะ แล้วขนมปังใช่ไหมสั่งไปกี่อย่าง
เนี่ยขนมปังอันเดียว
อ๋อ
เป็นขนมปังยัดไส้หมูยอกับกุนเชียง
อุ้ยมันแข็งแล้วมันร้อนเลยอ่ะ
แล้วกินกันเนี้ยค่ะ อืมกรอบเพราะไม่ต้องตุ๋นก่อน
โอ้ นี่วันนี้ลูกสาวแต่งตัวน่ารัก ตะมุตะมิ
เอา เอาเมลอนปัง
ไข่ดาว <laughs>
พีชพีช
ดูแล้ว เหมือนขนมปังไข่ดาว
กินเมลอนปังไหม
เอออันนี้น่าสนว่ะ
อ่ะอันนี้นี่อ่ะไปอยู่นี่
ไปดิสักอันหนึ่ง
อืม
น่ากินอ่ะ
หน้าที่เป็น ซื้อศูนย์ศูนย์ไหม ฮะ
รัตนตรัยจงสามารถหาคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมทุกท่านที่ดีทำดีก็ขอให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต
วันนี้มีแต่งูมีแต่พัดลมเนาะขอยก็อยู่ตัว ปล่อยปลาให้หารปลาด้านขวามือเลยนะคะ ไม่ได้เหยียบเตียง
พุทธังเต ธัมมังเต สังฆังเต ขอพ่อปู่ศรีสุโธ
กลิ่นแป้งหอมเลย
อืม มองเห็นได้เลย
ไม่เห็นได้จริงๆเหรอ
อืม
พอแล้ว อ่ะสุยุ ปลาหนูลูก
ไม่ถูกใจก็อย่าเพิ่งเอา อ่ะ
อ่ะโอเค
ใส่กระเป๋าตังค์เลยซื้อลอตเตอรี่ครั้งแรกนะคะ
บ้านเราส่วนใหญ่มันต้องแทงสวนตลอด
ไม่ครั้งแรกครั้งสอง
เอาครั้งสองคนนี้ซื้อลอตเตอรี่ครั้งแรกนะคะ
หลายครั้งแล้วครับไม่เคยถูก
ไอติมเออนี่อ๋อ
ชาบาบาน
อันนี้ไม่ร้านชายบาบา
เป็นอาหาร
อีสานวินเทจ ชะบาบาน คนนี้สบายจริงๆ ไปก็หลับ
ตื่นถึงตื่นถึง
ไปก็หลับกลับก็หลับ
เดี๋ยวฉันไปห้องน้ำก่อนนะเธอเลือกได้เลย
ในหนังกรอบอะ
ไม่รู้ลองกินเลยจะกรุบ
กระเทียม ถามว่าข้าวเหนียวไหมไม่ตอบ
สมรภูมิ อันต่อไป จะเป็นของหวาน <laughs> ไปเก็บตังค์ เออ
อะไรเงี้ยร้านนี้จะเป็นร้านร้านหนึ่งที่แบบว่าคนรุ่นเราคราวเดียวกันอ่ะแล้วเขาไปจบอังกฤษแล้วมันมีไอติมอยู่ที่อังกฤษอร่อยมากเขาก็เลยมาทำเองอะไรอย่างเงี้ยเออจะเป็นแบบ
เออ อ๋อ
homemade หน่อยนะฮะเออเชิญเลยเอาเลยครับ
มานี่
มาเลย
เธอสั่ง
ของของผมกับแจมอะกินแบบว่าเป็นเป็น toast เป็นขนมปังแล้วก็จะมีเนี่ยวางข้างบนเอออย่างเงี้ย
อ๋อแล้วมีอย่างนี้ ใช่ไหมคะ
เออหรือว่าจะเป็น
อันอันนี้คือเขาบอกว่าเลือกไอติมได้จะเอาเป็น toast ไหมล่ะหรือว่าจะเอา หรือเป็นสตรอเบอรี่ซอร์เบต์
คาราเมลมิโซะที่ทานแล้วแล้วก็มีแมคคาเดเมีย
มิโซะไม่เคยหาทานที่ไหนได้นะเขาทำได้มิโซะ
ไอติมมิโซะ
เออ
เฮ้ย มีโรยตัวด้วยปื๊ด เอานะ
เออชิมเลย
เนี่ยแหละอย่างนี้
เออ
เปรี้ยว
เรากินอันนี้กับแป้งมันถึงร้านแป้งเล็ก
น้ำจิ้มอ่ะโอเคมากเลย
อืม
ไม่เดินเข้าไป
ได้
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้
อืมรู้แล้ว
มา
อร่อยเหรอ
เนื้อแน่นเลยอะ ใช่ไม่ใช่หรอ ต้องกินอย่างนี้ว่าน้ำจิ้มสะเต๊ะอะ
ซอสมะขาม
หมูสะเต๊ะ อืมอร่อย
อันนี้อาจจะถูกใจเรา
ข้าวจี่
ข้าวจี่ มีชีสด้วย
ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ
ได้อยู่
ก็เวลาเห็นบิมกินบอกว่ารสชาติมันจะเป็นเหมือนคาตามิโซะของญี่ปุ่นมันเป็นปูไข่อ่า อะไรนะมันปูเนี่ย
อ๋อเหรอ
ปูมันเหมือนเหมือนมิโซะญี่ปุ่น
อ๋อ
แต่เขาใช้ปูนาของภาคเขาไง
ไม่อยากกินอ่ะมันเป็นมันปู
ไม่
ลองชิม
ลองชิมมันไม่รู้ไม่รู้มันเป็น
เอาไปหั่นเพิ่มกันเอง
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
มันจะหนักท้องเพราะข้าวเหนียวเนี่ยแหละ
เอาน้ำจิ้ม
อืม ลองชิมแบบไม่จิ้มก่อน ก็หอมหอมเค็มๆอืมก็มันมันมันมีกลิ่นชีส
ก็ไม่มีกลิ่น
อืม
ใช่ไม่ได้กลิ่นชีส
อร่อย
อืม
อืมอร่อย
ไม่มีกลิ่นเลย เละตุ้มเป๊ะไปหมด อืมอร่อย
อ่ะลองกินนะ ว่าทำไมเปิดประตูไม่สุด
น้องหลับอีกแล้วอะ
อึ๊บอ่า ถึงสนามบินแล้วครับวันกลับ ได้
เอาของลงเส้น
เอารถมาคืน เช็คอินเรียบร้อยแล้วชั้นสอง อ่า
กลับบ้านแล้ว ตอนนี้อยู่ที่สนามบินอุดร เป็นไงมั่ง ร้านอะไรอร่อยสุด โอ้โห ดูหาว เป็นคิงคองเลย <laughs> เซนชอบร้านไหนสุด บ้านนา <laughs>